บางทีเพื่อนอาจเริ่มฝึกสติได้สักพัก แต่พอเห็นคนอื่นเขาเล่าว่านั่งแล้วเห็นนิมิต เห็นแสง ร่างลอย หรือจิตหลุดพ้นชั่วขณะ ใจก็เริ่มหวั่น ทำไมเราไม่มีแบบนั้นบ้าง ยิ่งฟังยิ่งเทียบ ยิ่งเทียบยิ่งท้อ เพราะเราเริ่มไม่ใช่ตัวของเราเองอีกต่อไป หลวงปู่ชาเคยเปรียบไว้ว่า บางคนเดินเร็ว บางคนเดินช้า แต่ถึงจะเร็วหรือช้า ถ้าเดินไปข้างหน้าก็ถึงเหมือนกัน การภาวนาไม่ใช่การแข่งกับใคร แต่คือการซื่อสัตย์กับตัวเองในแต่ละลมหายใจ พระพุทธเจ้าเองก็ไม่เคยเร่งใคร ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า จงอย่าเปรียบเทียบผู้ปฏิบัติธรรม เพราะวิบากกรรมต่างกัน หนทางย่อมต่างกัน บางคนอาจต้องภาวนาเงียบๆ อีกหลายปี ก่อนที่ใจจะเปิด บางคนอาจต้องเจอความทุกข์หนักก่อนจะเข้าถึงสติ อย่าให้ความหวังดีของผู้อื่น กลายเป็นกับดักที่ทำให้เราหลงผิดทาง สติของเราคือของเรา หนทางของเราคือของเรา เคยเปรียบเทียบกับคนอื่นจนรู้สึกท้อแท้ไหม ลองแชร์ไว้ใต้คลิปเผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ใครที่กำลังเปรียบเทียบตัวเองแบบไม่รู้ตัว